สวัสดีค่ะ สำหรับบทเรียนวันที่ ยี่สิบแปด จากหนังสือ Giant Steps ของ โทนี่ โรบินส์ คุณได้ยินได้ฟังการคร่ำครวญว่าทั้งหมดนั้นชีวิตก็มีแค่นี้เองหรือมาแล้วกี่ครั้ง เหล่านักบินอวกาศอพอลโล ผู้ได้เตรียมตัวมาเกือบตลอดชีวิตของพวกเขากับการร่อนลงบนดวงจันทร์ รู้สึกดีใจสุดขีดในวินาทีประวัติศาสตร์แห่งเกียรติภูมิ กระนั้นก็ตาม ภายหลังการกลับสู่โลก บางคนกลายเป็นคนที่ระทมทุกข์เศร้าหมอง เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดยังมีอะไรเหลือให้พวกเขาคอยหาอีกหรือ สิ่งใดเล่าถึงจะสามารถเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ได้ไปดวงจันทร์เพื่อสำรวจอวกาศรอบนอก คำตอบคือการค้นหาตัวเองให้พบโดยการเข้าไปสำรวจตรวจตาพรมแดนที่ทรงคุณค่า เท่าเทียมกัน ซึ่งยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปมาก่อน นั่นคืออวกาศภายในซึ่งเป็นอาณาจักรของความคิดและหัวใจของพวกเขา เราทั้งหลายล้วนต้องการความรู้สึกทางด้านอารมณ์และการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง มันคืออาหารที่ทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่ง เมื่อคุณไปถึงและได้รับเป้าหมายที่คุณติดตามไว้แล้ว จงสร้างเป้าหมายอันใหม่สำหรับอนาคตที่คุณจะตื่นเต้นและดึงดูดความสนใจในทันที